ถ่ายเพิ่มแบบพ่อก่อนเลย สวัสดีครับ วันนี้หุยไหแตกนะครับ จะมา พาไปดูทุ่งนาจีนูนฟาร์มนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะครับ ดูตามถนนนะครับ ดูท้องทางบรรยากาศกำลังสวยงามนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ ดูบรรยากาศทางซ้ายนะครับ บรรยากาศทางซ้ายพระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยงามมากนะครับ ก็ วันนี้จะพาไปทริปพาไปดูทุ่งนาจีนูนฟาร์มนะครับ เราจะมีเลี้ยงหมูป่าเลี้ยงไก่ป่านะครับ ดูทุ่งนาบรรยากาศท้องทุ่งนะครับ ที่ทุ่งนาจีนูนฟาร์มนะครับ วันนี้หุยไหแตกเราจะพาไปทัวร์นะครับทริปนี้เราจะพาไปทัวร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ทาง บ้านทุ่งบ้านนานะครับ ดูบรรยากาศอาจจะ ดูแบบ ชายป่าชายเขานะครับ เราวันนี้เราไปในป่านะครับ เราพาเข้าป่านะครับ วันนี้ไม่พาเข้าเมือง มีเด็กนำทางนะครับ ข้างหน้า ลูกเจ้าของจีนูนฟาร์มนะครับ ลูกชายจีนูนฟาร์มนะครับ ตอนนี้ปั่นจักรยานนำทางไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขับระยะทางก็ออกจากหมู่บ้านก็ประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบจะ6 โมงเย็นนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าจีนูนฟาร์มเขามีอะไรบ้างนะครับ มี เลี้ยงหมู หมูป่าไก่ป่า เลี้ยงปลาดุก เลี้ยงวัวนะครับ มีวัวด้วย วัว อยู่แบบบ้านทุ่งบ้านนา สัมผัสชีวิตแบบบ้านๆนะครับ ก็อยากจะนำเสนอให้กับ FC ดูนะครับ การวิถีชีวิตของบ้านๆวิถีชีวิตของ บ้านนา พิกัดอยู่ที่ปทุมรัฐ101นะครับ บ้านแสนศรีนะครับ โอเคครับเนี่ยเราก็จะเลี้ยวไปนะครับเนี่ย เลี้ยวเข้าไปตอนนี้พอเข้าไปนี่เริ่มเข้าไปแล้วนะครับ ข้างทางก็จะมีป่ามะเขือครับ ป่ามะเขือทางขวามือทางนี้นะครับ ป่ามะเขือ รายได้จากป่ามะเขือก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เราปลูกแบบพอเพียง ทางซ้ายก็จะเป็นป่ากล้วย พอเราลงมาก็จะเริ่มเห็นไก่นะครับ ไก่ป่า มีไก่นะครับนู่นนะครับ ไก่ตามทุ่งนาเลยครับ เห็นไหมครับ พี่น้องเพื่อนๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราจะมาลงไปดูลงไปดูไก่ก่อนครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไก่ก่อนนะครับเอาก่อนนะครับตามมาครับ
ไอ้เพชรไอ้เพชรไอ้เพชร
ถ่ายยังเนี่ย ถ่ายต่อเลยใช่ไหม
ได้แล้วเร็ว
เอาดูไก่ป่าครับ ครับกำลังวิ่งมาครับจากทุ่งนา มาเลยครับมาครับ ไก่ป่า วิ่งมาจากป่าช้าครับฝั่งนู้นคือป่าช้าครับ อยู่รอบนอกก็มีนะครับ รอบนอกข้างๆชายป่าก็มีครับเนี่ยอยู่ข้างหลังก็มีไม่กล้ามานะครับไก่ป่าอย่างสวยงามเลยครับ ไก่ป่าสวยๆครับไก่ป่าลูกผสมนะครับ ไก่แท้ก็มีนะครับไก่ป่าแท้เลือดร้อย อยู่ตามทุ่งนานู้นก็ยังมีนะครับยังไม่มาเดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยวจะพาไป ดูหมูป่า ดูหมูป่าหมูป่า หมูป่า นี่วัวดูวัวก่อนวัวสวยงาม วัวกินหญ้า มันเข้ามาหลายแถวทิว
มาขอโทษครับ
โอ้
ต้องถ่าย
ตามมาครับมาดูหมูป่าครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ อยู่ทุ่งนา จีนูนฟาร์มครับ นี่ครับตัวนี้เป็นคอกหมูป่าครับ หมูป่า กำลังสวยงามครับกำลังตัวเล็กครับเรากำลังจะเอามา เลี้ยง ถ่ายบรรยากาศให้ดูครับบรรยากาศทุ่งนาจีนูนฟาร์ม ลูกหมูครับลูกหมูตัวเล็กๆ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเราจะพาไปดู บรรยากาศต่างๆนะครับตามทุ่งนา หรือว่าคลิปต่างๆแต่นี้เรามาพามาดูจีนูนฟาร์มนะครับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ขออนุญาต ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ